สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงศึกชิงชัยกิลหรือว่าการวางแนวกลยุทธ์ต่างๆนะครับในการทำให้กิลเรานะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคสำหรับศึกชิงชัยกิลนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะมีการจัดลำดับทีมของเรานั่นเองดังนั้นการจัดลำดับทีมก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราควรที่จะทำทีม1ทีมนะครับเป็นทีมหลักที่สุดนะครับในการต่อสู้นั่นเองผม นั่นก็คือทีมสำหรับลงแรงนะครับทีมไหนที่เป็นทีมลงแรง ที่คุณจัดนั่นแสดงว่าทีมนั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดหรือว่าเป็นทีมที่โหดที่สุดสำหรับคุณนั่นเองดังนั้นเราก็ควรที่จะจัดเป็นทีมที่1ทีมที่2หรือทีมที่3ก็ขึ้นอยู่กับ เรานะครับจะใช้เทคนิคในส่วนอีก2ทีมที่เหลือนะครับก็เราก็สามารถจัดทีมได้เลยครับตามที่เราต้องการแต่ว่าอย่างน้อยต้องมีทีมเมนหลักของเรานะครับก็คือ1ทีมนั่นเองครับผม โอเคเราจะไปดูในส่วนถัดไปนะครับนั่นก็คือศูนย์ย่อยกิลนะครับจนไปถึงศูนย์หลักกิลก็จะมีทั้งหมด15ฐานนะครับเราจะไล่ไปตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และฐานสุดท้ายคือฐานใหญ่นะครับเป็นฐานที่15นั่นเองครับผม ในส่วนลำดับฐานนะครับเราจะมาดูยังไงก็คือมันจะเรียงนะครับจากข้อมูลของกิลนะครับหรือว่าลำดับสมาชิกหรือว่าค่าพลังนะครับ ตั้งแต่สูงที่สุดนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดสูงที่สุดเป็นตัวละครอย่างคุณหัวหน้ากิลของผมนะครับนี่ค่าพลัง18ล้าน7แสนนะครับก็จะไล่ลงไปเลยครับตั้งแต่15 14 13 12 11จนไปถึง1นะครับก็คือตัวละครอันดับที่15ที่มีค่าพลังไล่ลงมานะครับจากหัวกิลนั่นเองแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับว่าหัวกิลต้อง อยู่อันดับที่15อาจจะเอาใครก็ได้นะครับมาอยู่อันดับที่15หรือว่าค่าพลังที่เยอะที่สุดนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับการจัดเรียงลำดับนะครับแล้วก็จัดเรียงค่าพลังนั่นเองครับผมซึ่งในแต่ละฐานย่อยนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับจะทำให้ทีมเรานั้นมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันนะครับผมเราจะไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่1 2 3 4 6นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ ก็คือการสร้างโล่ให้กับทีมของเราทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นสร้างโล่ทนทานนะครับให้กับตัวละคร6ตัวของเราแล้วก็จะทำให้มีความถึกความอึดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรับเท้ารับมือของศัตรูอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็ยัง แพ้อยู่ดีนะครับถ้าเกิดสมมติอีกฝ่ายนะครับมีตัวละครเช่นเจนอสยิงทีแบบ20ล้าน30ล้านก็มีสิทธิ์ทำให้โล่นั้น แตกได้ภายในครั้งเดียวนั่นเองครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความเร็วถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้ทั้งกิลนะครับหรือว่าทั้ง 15 คนในการต่อสู้นะครับผม ให้เน้นความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะแบบ 600 up ทุกตัวถ้าเป็นไปได้นะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ในการทำให้ตัวละครของเราหรือว่าทีมของเราหรือว่ากิลของเรานะครับ อยู่รอดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ายิ่งเปิดก่อนนะครับ ก็ยังยิ่งมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีนั่นเอง และในส่วนต่อไปนะครับ นั่นก็คือฐานที่ 5 ฐานที่ 7 ฐานที่ 8 ฐานที่ 9 ฐานที่ 10 ฐานที่ 11 นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอฟเฟกต์ไม่ย่อท้อนั่นเองสำหรับเอฟเฟกต์ไม่ย่อท้อนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ตัวละครนะครับ ติดไม่ย่อท้อถึง 2 รอบนั่นเองสำหรับตัวอะไรที่มีไม่ย่อท้ออยู่แล้ว เช่นหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับที่มีไม่ย่อท้อถึง 2 ครั้งนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น 4 ครั้งจะทำให้ตัวละครเรานะครับ มีโอกาสได้เปรียบในการโต้คืนนะครับ เพราะว่าการที่จะทำให้ติดไม่ย่อท้อได้ มันจำเป็นต้องทำให้เลือดของตัวละครเรานะครับลดไปถึงขีดสุดนะครับ จนถึง damage พิฆาตแล้วมันก็จะติดไม่ย่อท้อเป็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ทำให้เลือดเด้งกลับคืนมา ซึ่งมันยากนะครับในการที่จะทำตัวละครตัวละครหนึ่งติดไม่ย่อท้อได้ ดังนั้นเราจะมีข้อได้เปรียบในส่วนนี้ ผมจึงแนะนำว่าใครที่มีตัวละครเจนอสโหดๆนะครับหรือว่าเป็น top rank นะครับอันดับหนึ่งของในกิ้วอะไรอย่างเงี้ยให้มาอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 7 อันดับที่ 8 แล้วก็ไล่ลงไปนะครับ ที่ 9 10 กับ 11 นั่นเองครับผมก็ขึ้นอยู่กับการจัดทีมของ กิลเรานั่นเอง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า อันดับ ในบอร์ดกิลนะครับ ก็จะเป็นอีกกุญแจหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ทีมของเราหรือว่ากิลของเรานั้นชนะนั่นเอง ในส่วนต่อไปนั่นก็คือในฐานย่อย 14 12 แล้วก็ 13 นะครับ ก็จะเป็นอีก buff หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบอยู่ แต่ก็ยังไม่เท่ากับการไม่ย่อท้อนั่นเอง นั่นก็คือจะเพิ่มพลังงานนะครับ หรือว่าเพิ่มลูกไฟให้กับทีมเรา แล้วก็ยังเพิ่มการลด damage นะครับ ที่ทำให้ทีมเราค่อนข้างอึดมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นทีมนะครับที่อาจจะไม่มีเจนอสแต่ว่าตัวละครหรือว่าค่าพลังค่อนข้างสูงมากๆนะครับ จะทำให้ต่อ combo ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้ลด damage พิเศษนะครับได้ค่อนข้างเยอะ damage พิเศษก็เช่นบอกพวกคิงหรือว่าแฟลชประกายแสงนะครับผมก็จะทำให้ลดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ต่อ combo ได้นั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือศูนย์หลักก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหมือนกับ 13 กับ 14 ฐานย่อยนะครับผม แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือฐานนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับ แต่ว่าจะมีการถูกตีได้ทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองครับผมก็คือมันสามารถตายได้ทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองครับ และก็จะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้วนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับในการศึกชิงชัยกิลดังนั้น การจัดตัวละครการจัดทีมต่างๆนะครับ ควรจะมี main หลัก 1 ทีมนะครับ แล้วก็ การจัดลำดับก็ควรที่จะ ให้มีคนโหดๆนะครับอยู่ใน ฐานที่ย่อย 5 นะครับ แล้วก็ไล่ลงไปนะครับอีก 6 ฐานอีก 5 ฐานนั่นเองนะครับ ที่มีฐานไม่ย่อท้อก็ควรที่จะเป็นคนที่โหดหรือว่ามีเจนอยการยิงโหดๆนะครับ ก็จะเป็นข้อได้เปรียบในอีกอย่างหนึ่งนะครับของกิลเรานั่นเองครับ สำหรับการจัดลำดับกิลก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ควรที่จะไล่ลำดับไปนะครับ 15 คนนะครับที่เก่งที่สุดในทีม หรือว่าเก่งที่สุดในกิลของเรานะครับ ก็แบ่งสรรจัดปันส่วนนะครับ ให้ทีมเรานะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้ทีมของเราชนะในศึกดวลกิลนั้นๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ